อ่ะบรรยากาศป่าหน่อไม้คือเก่าครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาสุขุสุคนคือเก่าครับผม อ้ายพลสาวมุ้ยครับสองคนคือเก่า
สวัสดีจ้าปานไม้ลายคือเก่าพี่น้อง มากันสองคนจ้าย่างเขามากะได้หลายอยู่
เพียบเลยเนาะ
แม่น
แหนงล้วนๆบ่มื้อนี้ก็ได้
แม่นนี่ก็แหนงนี่
เอา ไปเบิ่งไปชมด้วยกันคือเก่าครับผม
จ้า อืม ได้หลายแหนงอยู่นะ จ้า
งามเนาะ
งามเลย
แหนงหน่อไม้น้ำหมอกพี่น้องเลย
แม่น มีแต่แหนงน้ำหมอก
มาถึงก็ ล่าวเอาล่าวเอาแล้วเนาะ
แม่น
ฟ้าวเอาฟ้าวครับเอ้า
จ้า
เรื่องเทิง
อืม มันอะไรซื่อ จ้าสองแหนง จ้า อืมจ้า เตี้ยเตี้ยเตี้ยจะเปิดก้อนเตี้ย จ้า ตกเลยจ้า จ้า จ้า หนอนที่งามนี่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อสมุยเอาอีกกันเด้อ นี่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  โอ้ยเนาะได้เสียมได้แต่ละผัก นี่ สวยๆจ้าก้อนนี่ได้สามหน่อพี่น้อง จ้า จ้า อืมหน่อนี่พี่น้อง นี่นี่อีกหน่อนี่อีกหน่อนี่ จ้า นี่ หักต่ำๆเลย เพื่อแหนงมันออกนี่ อืมแหนงมาพี่น้อง มีแต่แหนงงามๆจ้า มา อืม อืมแหนงหน่อยไหมพี่น้อง แหนงแบบ พอดีปอกแกงปอกแกงเลยจ้า โอ้ยหน่องามพี่น้องนี่ จ้า หน่อใหญ่ เลยละจ้า นี่บอก นี่ จ้า อ่อนๆ ทั้งหลายอยู่พี่น้องเดี๋ยวเด้อ เต็มมือเลย เดี๋ยวเอาอีกแป๊บนึง จ้า หมด อ๋อมันยาวเนาะ อืม จ้า หน่องามเลยจ้า สวยๆเลย จ้า หน่อใหญ่ๆ จ้า นี่ ยังอีกหน่อใต้นี่หน่อหนึ่งเห็นบ่ พี่น้อง หน่อใต้ดิน สวยๆ
พี่น้อง มื้อนี้มันบ่ยาวกะดอก เออ เต็มกระสอบแล้วล่ะ
งามค่ะพี่น้อง จ้า นี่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  มันก็มีขี้ต้มมาทางเทิงอยู่วะ อีหยังเอาขึ้นมา มีสามแหนง จ้าสวยๆ นี่จะหมดพี่น้อง จ้า เต็มสอบเลยพี่น้อง จ้า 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 เต็มสอบเลย
เต็มเลยแล้ว
แมนไป
แปลกตาเลือกไป
มีดเอาไว้นี่แหละ
น้องเอ้ย เทียบ เอา
เรียกว่าปอกซอมวันนั้นนี่ไหม
ดูก็ เออซ่อมซ่อม
เออเลยนี่เลย
อืม
เป็นข้าวไหนเนี่ย คือบริษัท
อ่าผลงานของวันนี้พี่น้องเลย
อ้าวคือบริษัทที่มือคนระเบิดจัดให้มันคือบาดมือเขา อ้าหลายอยู่ด้วยล่ะ
หลายแล้วกระสอบมันเต็มเนาะ นั่งกับบรรยากาศจังหน่อยก่อน
มันอยู่ใกล้น้ำห่วยพอดีพี่น้อง
โอ้ย มีแต่แหนงบวบเนาะ
แมน
นอกบ่มีพี่น้องเลยแหนงล้วนๆคือเก่าละ อวบๆมันแทงขึ้นมาใหม่เนาะแหนงน้ำหมอกล้วนๆ เอา ซ่อมครับตัดหัวตัดท้ายซ่อมให้มัน
สวยๆกันนะ
งามๆ อืม
นี่พอดีเอาลงล่างนี่
บรรยากาศดีขนาด เอาพักเมฆไปนำ พักเมฆกันหลายๆพี่น้องเอ้ย
เขาเมฆอ่อน
พักเมฆกำลังขึ้นคือกินก็ก้อยกุ้งนะ น้ำบรรยากาศดีพอดี
น้ำก็ยังไหลอยู่ ขนาดบ่มีฝนยังน้ำไหล น้ำมาแต่ถึงภูพี่น้อง เอาตกที่ต้ม ตกน้ำ
ป่านี่เขามาเอาก้อนอยู่แล้วเนาะ
แม่น
มันเป็นป่าใหญ่เลยป่านี่แต่ว่า พอเขามาปุ๊บมันเหลือหน่อยมันนี่เนาะ
มีแต่ห้อยเขาสับ
อ่า มันเหลือหน่อยล่ะเขาเอาไปหมดล่ะ นี่แหนงใหม่มันเกิดขึ้นมาสิ ใช้รอยเก่าแล้วอย่างไร แหนงอ้วกพัก
แดดออก
หมดได้หลายเติบแล้ว อ่ะวันนี้ก็ซ้ำนี่เนาะ
จ้า
ไม่ว่ากันไม่ครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ซ้ำนี่ละซ่อมแล้วก็กลับเลย หมุนเวียนเปลี่ยนไปคือเก่าละเก็บ เอา เต็มซอบคือเก่าพี่น้อง บ่เต็มก็จักหน่อยเด้อมือเนี่ยเนาะ
อืม
เพราะมันเป็นแหนงมันโอ้ย มันแหนงน้อยพี่น้องเอ้ยพอแหนงน้อยมันก็เต็มซอบยากอยู่ดอก มันโบนัสคือจะเก้าจะเก้าเป็นนอนะ
มันหนัก
ว้าย สี่ห้านอก็ตกไปสองสามโลล่ะ นี่สบาย เก็บครับครับครับ สวยๆ